สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง อีกทีหนึ่ง เรามีเงินตั้ง สามพัน กว่าบาท เอ๊ะแล้วมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะ พอดี เอ้า เฮ้ย พ่อนายหายไปไหน วันก่อนเห็นพ่อนายอยู่ด้วยก็เลยว่าจะมาทักซะหน่อยว่าคุยกันว่าไง ป๊าป๊าบอกว่า เขาไปในทะเลแล้ว นั่นหมายความว่าป๊าป๊าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า มึงว่ายน้ำยังไงหรอ มึงแพ้น้ำไม่ใช่หรอ ซูโม่ นายว่ายน้ำได้ใช่ไหม ได้ดิ ฉันเป็นมัดคิด อ๋อ นายก็ว่ายน้ำได้เหมือนกันเหรอ ฉันก็จะพยายามว่ายน้ำให้ได้เหมือนกันนะ แล้วตีนมึงอะอยู่ไหน มึงมีตีนกบเหมือนกูไหม อ่ะ แล้วก็พามาดูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะตกหล่น ไอ้นี่ มันคือ statue ก็คือรูปปั้นของบอนสลีย์ เราทำ quest เยอะๆ แล้วเราก็เลยได้ตัวนี้มาอันหนึ่ง อู้สวยงามเหลือเกิน แสดงว่าถ้าเราไปไล่เก็บ quest เยอะๆ เราก็จะมีรูปปั้นเยอะแยะไปหมดเลยนะซูโม่ ไม่บอกตัวเอง บอกที่รัก ไม่บอกตัวเอง โอเคที่รักเราไปไหนกันดี เรามีสมาชิกใหม่ ซึ่งคิดว่ามันคงไม่ได้เก่งเท่าไอตัวต้นไม้นั่นหรอก แต่ว่าเอาตัวนี้มาไอกวางสแตนเลอร์อะไรเนี่ย เพราะว่า rare quality ของมันหรือท่าพิเศษของมันก็คือ squat up squat up เนี่ยทำอะไร squat up ทำให้พอตบตบตบพวกศัตรูเยอะๆแล้ว มันมีโอกาสมากขึ้นที่มันจะยอมมาเป็นลูกน้องเรา ก็คือเอาไปเพื่อให้ได้ลูกน้องมากขึ้น จะได้มีเพื่อนเยอะๆ Great Canyon เปิดให้บริการแล้ว ไป Great Canyon พร้อมแล้ว ไปกัน เฮ้ย ไม่เอาตัวนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่เป็นไอตัวกวางนั่นเรา <laughs> แล้วกดเข้ามาแล้วกดนั่นไม่ทัน ตามที่อัครคซามบอกอะ Hill of Ancient อยู่ที่ชั้นสิบสามสถุอยู่ที่นั้น มันชื่อสถุหรือว่าสาธุดีวะ สโมไปกันเถอะ ได้ เอ้า สรุปแล้วกูเลยไม่ได้เอากวางมาด้วยเลย โอ้มึง กูไม่ได้อยากเอาต้นไม้มา กลับบ้านไปเลยไอ้ต้นไม้บ้า ป้าบ ยิงโคลนใส่มัน สาดโคลนใส่มัน เฮ้ย โอ้โห ขนาดไม่ได้เอามา ยังยอมเป็นลูกน้องกูเหรอ ซึ้งละสิ โดนตบอย่างเงี้ย ชอบความซาดิสใช่ไหม เป็นลูกน้องกูกูตบทุกวันเลย ตบมึงทั้งวัน เอาไปกิน นี่แน่ ตายเหอะ มาเป็นลูกน้องกูด้วย โอ้ยขอบใจมาก บลีลูมคือตัวอะไรไม่รู้ว่า โอ้บลีลูมมาไหมบลีลูมมาแล้วบลีลูม มี rare quality ด้วย defensive rhythm ดูดเลือดมัน ดูดเสร็จก็ยอมมาเป็นลูกน้องฉันซะ จูบปากขนาดนี้ level up เลย เลเวลยี่สิบ เยี่ยมฉัน level up แต่ไม่เยี่ยมเลยตรงที่มันไม่ยอมมาเป็นลูกน้องเรา อ้อยโจมตีมาไม่โดน ดูดเลือดมัน เรียบร้อย ตาย ดูดสามทีเลยนะ โอ้โห โคตรเก่งอ่ะ อ่า ได้ลูกน้องด้วย เป็นไงล่ะ โดนตบจนสมองเสื่อมเลย ต้องมาเป็นลูกน้องกู เมอร์โคร มาเป็นทีมช็อกโกแลต ชั้นสิบสามแล้วนะ รอดตายมาแล้ว เย่ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะซูโม่ ที่นี่มันรกร้างว่างเปล่า มันมีอะไรบ้างเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอ ฮะ น้ำมัน ซูโม่ นั่นคือสาธุใช่ไหม เขาอะจ้องมองพระอาทิตย์จนเขาตาบอดแล้วแน่ๆเลย เราไม่รู้ว่าเขาโง่หรือเปล่า ที่เขาจ้องพระอาทิตย์จนตาบอด โทษนะครับ เอ้ย โทษนะจ้า หรือว่าโทษนะครับดี ฉันเป็นผู้หญิง แต่ฉันก็พูดอย่างนี้มาทั้งเกม เธอคือสาธุใช่ไหม จุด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 ตอบอะไรแล้วหน่อยสิ ตอบ สวัสดีจุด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 นอกจากจะตาบอดแล้ว ยังหูตึงอีกนะฮะ สงสัยเขาจะไม่ได้ยินฉันน่ะ ซูโม่ สิ้นหวัง ฮัลโหล จุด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 วิน้ำลายกระเด็นนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะมันเล่นแล้วน้ำลายกระเด็นใส่จอนี่มันใช้ได้ไหม ฮัลโหล เราไม่รู้เลยนะว่าน้ำลายกระเด็นไปแปะตั้งแต่เมื่อไหร่อะจริง โอ้สิ้นหวังเหลือเกินเขาไม่ สนใจฉันเลย ซูโม่ทำไงดี ลองกระโดดก่อนเลยดีไหมไม่ใช่ หรือว่าเขาจะยืนหลับอยู่นะ เราทำไงดี เราจักจีเขาหรือเราโจมตีเขาดิ เราจักจีเขาพ่อเราอย่าไปโจมตีเขาเดี๋ยวเกิดมันเป็นบอสขึ้นมา ฮะ จักจีเขาเหรอ มันช่างเป็นวิธีการที่พิเศษมากเลย มากๆวิธีการนี้วิเศษมากๆลองจักจีเขาจึ๊ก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  ตึ๊ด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  ฉันเส้นลึกฉันเส้นลึก ฉันเส้นลึกฉันเส้นลึกตึ๊ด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  ตึ๊ดจักจีเซ่ กูขำแต่กูแกล้งเก็บขำอยู่ โอ้สิ้นหวัง ไม่ได้ไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรเอ้ยซูโม่เขาไม่ขำ โอ้ยจริงๆคือกูกูหัวเราะ อ้าวฝืน โอ้ เออตลก เออกูขำแบบดีเลย เขาเขาขำแล้ว เขา เส้นลึก โอ้ เออตกใจกันหมดเลย มาดูสิ ที่พระอาทิตย์มันจมลงไป มันก็พระอาทิตย์ตกธรรมดานั่นแหละ จริงๆก็คือ ฉันคือสาธุ พวกแก คงจะ สงสัยว่าฉันเป็นใคร ไม่ต้องมาสงสัยกู ฉันไม่ใช่พวกปกติ จะสงสัยทำไมว่านายเป็นใคร มันทำไม ฉันบอกได้ ฉันรู้ นายน่ะ นายไม่ใช่ pokemon ธรรมดา นายเป็น มนุษย์ใช่ไหม ใช่ เพราะฉันเป็นผู้เล่นไม่ใช่ นายบอกได้ไงเนี่ยนายรู้ได้ไง วันหนึ่ง ขณะที่ฉัน จ้องไปที่พระอาทิตย์โดยที่ไม่แม้แต่กระพริบตา ตาฉันก็จะบอดไม่ใช่ มันก็ทำให้ฉันได้เห็นหลายอย่าง ทั้งอดีตและอนาคต โอ้ รู้อะไรบอกเราหน่อยเถอะสาธุ ข้างข้างฉันเนี่ยคือเพื่อนของฉันนะ ชื่อซูโม่ ซูโม่ตื่นมาวันหนึ่งแล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็น pokemon ไม่เหลือความทรงจำของการเป็นมนุษย์เลย สาธุนายบอกอะไรเราหน่อยได้ไหม บอกหน่อยนะ เราอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตขึ้นมาตั้งสิบสามชั้น จุดๆๆความจริงก็คือ มันเป็นธรรมชาติ ที่มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเป็นการ balance ของโลกนี้ มันมีความผิดปกติ แล้วนายก็เลยกลายเป็น pokemon มันเป็นเรื่องที่ผูกกัน มันแยกจากกันไม่ได้ มันอะไรวะกูงง ซูโม่กลายเป็น pokemon และการที่มันเกิดภัยพิบัติราวนี้ ฮะ มันเชื่อมต่อกันเหรอ อ๋อ ถ้ามันไม่เชื่อมต่อกัน เราก็ไม่มีอะไรจะเล่นใช่ไหม หมายความว่าไงนะสาธุ ซูโม่เป็นคนทำให้เกิดภัยพิบัติเหรอ ซูโม่นี่มันแย่จริงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ อะไรอะพูดไม่หมด อย่ามาทำเป็นเงียบๆ บอกเรานะ เอ้ย ไม่ใช่ ได้โปรดบอกเราเถอะครับ มีสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น ฉันกลัวว่า ความสมดุลของโลกใบนี้มันต้องได้รับการฟื้นฟู ไม่งั้นโลกเราคงล่มสลายแน่นอน ฮะ โลกจะล่มสลายเหรอ เอาจริงดิ โลก มันจะเป็นยังไงเนี่ย ทุกวันฉันเห็นมัน เห็นอนาคตซ้ำๆ ใช่ มันก็พระอาทิตย์ตกธรรมดา ฉันกังวลยิ่งนัก สาธุ สาธุ ฉันกลัว มึงกลัวอีกแล้ว กลัวที่โลกจะต้องถูกพังทลาย โอ้ย มันจริงจังเหลือเกิน ฮะ โลกแห่งการทำลายล้าง โลกที่ถูกทำลาย โอ้นั่นมันน่าสนใจจริงๆ <laughs> กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรมาแอบฟัง ซูโม่เป็นคนเหรอ นี่มันเยี่ยมจริงๆเลย มันน่าสนใจมาก ต้องไปวางแผนชั่วๆก่อน ซูโม่กลับมาจากเกรทแคนยอนได้ปลอดภัยกับปลอดภัยบ้าอะไรโดนตบคว่ำไปสองสามที โอ้ การมาของซูโม่เนี่ยทำให้โลกถึงขั้นถูกพังทลายแล้ว สวัสดีซูโม่ วันเนี้ย ฉันอยากจะถามอะไรไหมบางอย่างอ่ะ ก็คือนายรักฉันหรือเปล่า ไม่ใช่ นายคิดยังไงกับสิ่งที่สาธุเขาพูดเมื่อวานน่ะ มันทำให้นายกังวลหรือเปล่า ก็กังวลก็ได้ไหม ถ้าไม่กังวลเลยก็จะดูเป็นคนเลวไปหน่อย อืม มันทำให้ฉันกังวลอยู่นะ อืม ฉันรู้ว่านายต้องกังวล ฉันก็กังวลเหมือนกันนะ ถ้าเป็นฉันน่ะ ความ balance ของโลกใบเนี้ยมันกำลังถูกปั่นป่วน แล้วนายมาเป็น pokemon ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่ามันทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ จากการที่นายมาเป็น pokemon โลกนี้มันจะถูกทำให้พังทลายถ้าเราไม่พยายามแก้ไขมัน ฉันอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำอะไร ความสมดุลของโลกใบนี้ ยิ่งพูดยิ่งเยอะยิ่งยาก ซูโม่ ความสมดุลของโลกคืออะไร นายรู้ไหม ฉัน อันแรกก็คือฉันรู้ อันที่สองคือฉันไม่รู้ เออ กูไม่รู้หรอก ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นั่นสินะ งั้นเราคงต้องไปหาคำตอบด้วยกันหรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าความ balance ของโลกใบนี้มันคืออะไรกันแน่ มันน่าหนักใจจริงๆ เอาเป็นว่าเราต้องทำในสิ่งที่เราทำได้ กังวลไปก็ไร้ประโยชน์ ทำทีละเรื่อง เนาะ ได้เลยจ้ะที่รัก เราก็แค่ทำสิ่งที่เราทำได้ก็พอเนาะ ไปทำให้ดีที่สุด วันนี้ทำให้ดีที่สุด เยี่ยม และสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ลาก่อย ไว้เจอกันใหม่